กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเนี่ยงานดีสโตร์ไทยมาแล้วเนี่ยภาพสวยเนี่ย combo มันๆกับ action RPG นะครับก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยอย่างมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซเซโลคาบา PUBG Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Genshin Impact รายเดือนเกมต่างๆมีหมดนะฮะก็ฝากไปด้วยสำหรับ Ragnarok Classic M นะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะและเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะทักมาที่เพจเลยเล่นเกมอะไรอยู่ก็เอ้ยพี่ครับผม อ่าเล่นเกมนี้อยู่รับเติมไหมครับสอบถามแอดมินได้เลยนะฮะแอดมินจะมีแอดมินแบบคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม ไปลุยกันต่อนะฮะ ลื่นมากครับแล้วก็ ไม่มีการกระตุกเลยนะ แล้วภาพสวยนะ action combo มันมันสโตไทยอันนี้จะเป็นการสอนก่อนนะครับผม เออสอน combo ต่างๆนะฮะ รับรองตีเมื่อยมือแน่นอนนะ นี่ อยู่ๆก็อ้าวใช้ skill แล้วแปลงเอ้ยแปลงเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ๋อ cooldown แปลงร่างนะครับห้าวิขวามือบน นี่ภาพสวย combo มันเนี่ยใครชอบแนว action ก็ นี่เลยสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับ ไอ้นี่ก็แปลงร่างได้โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย <laughs> ไม่เป็นไรครับด่านแรกไม่น่าจะยากนะ ซอยยิกๆเรานี่ฮะ โอ้ยอันนี้โดนใจนะตัวใหญ่ๆเนี่ยผมชอบ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม ลงทุกวัน เกมดีก็ลงเกมไม่ดีก็ลง <laughs> แล้วแต่คนชอบอะเนาะประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะคัดเกมดีๆมาให้ทั้งนั้นแหละครับผม อ่านี่ก็ เหมือนอัพนะฮะ บวก นะบวก stat นะฮะบวกหนึ่ง เหมือนอัพขอบนะฮะ อ่าแล้วก็มีเลเวลตรงนี้อ่ายังไม่ให้อัพนะครับผม อ่าจะมี quest ให้เดินด้วยนะครับ quest ให้ทำนะครับ ผสมผสาน กับการ combo skill ของเรานะ นี่ฉากก็โอเคอยู่นะ นี่ฮะ skill อยู่ซ้าย ตีธรรมดา ulti แปลงร่างขวามือบนเนี่ย โอ้โหสวยอยู่นะ ฉากเอาเรื่องอยู่นี่แปลงร่างครับผม พอแปลงร่างมันรัวเลยอะดูดิ โอ้โหแปลงร่างแล้วใช้ skill มันก็โอเคนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่บอสตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าดู skill ฟลึด นี่นะ หลบได้ด้วยนะ แปลงอีกครับผม แปลงจนกว่าจะหมดอ่ะ นี่ง่ายเลย บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะครับ ในมือถืออาจจะเนียนนะจอ ไอ พี เอส นะ ใช่ไหมวะจอ ไอ พี เอส นะเนาะ ก็จะลื่นปื๊ดๆอย่างนี้แหละ ก็น่าจะมีกาชาด้วยนะครับ เห็นอยู่ตะกี้มันมี tier เอส เอส อยู่นะระดับ เอส เอส แปลงร่างก่อนนะผม ไม่แปลงก็สู้ไม่ไหวอะ ไม่ต้องหลบครับผมช่วงแรกๆเราน่าจะเก่งอยู่ นี่ ก็ถือว่าเป็นเกม Action อาร์ พี จี ที่แบบว่าสโตไทยนะครับแล้วก็ มันไม่ได้แบบ ต่อสู้จนเมื่อยมือนะคงไม่มีปริศนาเหมือน แบ็คเบคอนนะ <laughs> โอ้ จะบู๊มานั่งเดินแก้ปริศนาเหนื่อยตายนะ อ่านี่เห็นไหม summon มีแล้วฝั่งนี้ อันนี้กด quest เดินนะครับผม อ่าจะมี quest เดินด้วยนะให้ทำ ก็ไม่น่าเบื่อสักทีเดียวนะ ไม่ใช่บู๊อย่างเดียวนะมี quest ให้เดิน login รายวัน summon นะอันนี้ฮีโร่นะครับ ได้ตัวนี้มาเป็น พวกเหรอ อ๋อเขาให้เราดูสักอ่า ตัวแจกอัพเวลกากๆนะตัว tier B ด้วยนะ อีโวไม่ต้อง อีโวครับตัวนี้ tier B เออ เรามาอัพเวลตัวนี้ดีกว่าเอ้ามันก็ tier เดียวกันนี่หว่า นี่อัพไปเลยตัวนี้ เราใช้บ่อยนะ อีโวไป อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ อ๋อสายสัมพันธ์ active ไปครับผมบวกค่า status นะฮะ นี่อันนี้แล้วก็บวกค่า status ไปตรงนี้ อีโวสักหน่อยนะเผื่อได้สลับเปลี่ยนตัวละครนะ นี่ขาดหินนู่นหินนี่ก็ค่อยๆฟาร์มเอา อันนี้ก็ up level สักหน่อยนะ โอเคมีสองตัวแล้วนะ อ่าเอาเข้าไปต่อสู้ด้วยนะครับก็จะเป็นน่าจะสลับสองตัวละคร เฮ้ยมันเป็นผู้ช่วยเราเหรอ อ้าว อ้าว ยังไงนี่ <laughs> ยังไงนี่ เฮ้ยเกมบั๊กว่ะนะครับผมเกมบั๊ก เอ้ยไม่บั๊กแล้ว ต้องเลือกตัวละครเนี่ยถ้าเลือกตัวละครไหนอีกตัวหนึ่งก็จะเข้าไปโจมตี นี่ ใช้ skill นะปล่อยสุนัข <laughs> หูซ้ำเผ่าเนี่ยของถังซานเนี่ย เอ้ยตัวนี้ดีไปโจมตีไกลไอ้นี่ให้ไปบู๊ไง สลับตัวละครได้ครับซ้ายมือนะฮะ อู้ถือว่ามันสนุกน่าน่าเล่นมากนะฮะ ผมว่าเพลินเลยแหละ เนาะ แล้วถ้าเปิดได้ตัวละคร เอส เอส นะอันนี้แค่ระดับ B ยังมันเลยนะผม นี่หนึ่งขีดหนึ่งขีดห้า ไปต่อฮะ นี่ก็ปล่อยให้ตัวหลักตัวนี้ไปนะครับไปต่อสู้นะ นี่ออเอ้ยมี auto ด้วยครับ นี่สบายเลยแล้วก็เล่นตัวนี้อ่ะ อ่าเล่นตัวนี้เอา auto แล้วก็ให้ตัวหลัก ผู้หญิงนะครับบวกเข้าไปนะ โอ้โห ทำไปทำมาแม่งภาพสวยนะเนี่ย นี่ครับง่ายๆ auto เลยนะ แจ่มไม่ต้องเมื่อยมือนะครับ อัพตัวผู้หญิงให้หนาๆไว้ ช่วงแรกก็ใช้ไปก่อนไม่มีตัวอื่นนะฮะ ระบบโอเคเลยครับลื่นไหลนะฮะ เติมตังค์ได้ด้วยนะสโตร์ไทยนะ ถ้าเปิดได้ tier S นี่ฮะเต็มเลยนะ ก็ใครจะเล่นก็โหลดได้เลยสโตร์ไทยแล้วก็ ค่อยเปิดกระชานะผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อน ดูดิตัวละครเพียบเลย เท่ๆเพียบเลยนะ เอส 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 มีแค่หนึ่ง สอง ห้าตัวนะครับ ได้มาสักตัวนี่คงจะมันนะ โอ้โหนี่ครับ สนุกเลยทีเดียวเชียว ผมชอบเกมนี้ตรงที่บอสมันตัวใหญ่ๆเนี่ย เออ ใครเบื่อจูจุสึไคเซนหรือไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ชื่ออะไร ลืมอีกแล้ว Solo Leveling เนี่ยลองมาอันนี้ใหม่ๆดู เล่นง่าย มี auto นะ combo มันมัน ภาพสวยนะ ใช้ได้เลยแหละ ก็เอามาฝากสำหรับสาวก แนว action RPG นะ turn-based รอไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เงียบกริบเลย <laughs> เดี๋ยวเดือนพฤษภาก็มีอีกนะครับ อ่า ฟอร์มเกมฟอร์มยักษ์ turn-based เนี่ยวิ่ง quest ไปเรื่อยๆนะครับ สองตัวนี้ต้องใช้ก่อนนะ จนกว่าเราจะหา อีกตัวหนึ่งลงสนามให้ได้นะ อ่า จดหมายไม่มีอะไรครับ ยังไม่แจก summon ก็ยังไม่แจก ยังไม่เปิดระบบ summon เลย ไอ้นั้นเหมือนรุจิมากเลย ไอ้ตัวชุด <laughs> ใส่หมวกขาวนะเห็นไหมด้านด้านบนนะ ไอ้อย่างคือรุจินะ นี่ตัวนี้อย่าบอกนะว่า โอ้โห สวยเลยนะนี่ ได้ตัวฟรีมาเป็นสามตัวแล้วครับผม แล้วก็ เดี๋ยวลองปล่อย ใช้ตัวนี้ดูนะฮะ นี่ไปแล้ว อ๋อเป่าคุยนะครับ ลงได้สามตัวเต็มคาราเบลแล้วงานนี้ เล่นง่าย auto นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ใครอยากเล่นอยากลองก็ลองจัดดูนะภาพสวยมาก ก็สนุกดีห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับผม